สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดท่าซุงสาขา9วังน้ำเขียว อยู่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้กำลังพาพี่น้องลอดอุโมงค์แก้วครับพี่น้องครับ อุโมงค์แก้วครับเพิ่นประดับประดาด้วยแก้วครับ นี่ครับ แก้วกระจกเล็กๆครับ เอามาติด เพิ่นจังมีความพยายามหลายเนาะครับเนาะ <laughs> งามครับอลังการครับพี่น้องครับ ว้ายครับพี่น้องครับย่างเข้ามานี่งามหลายครับพี่น้องครับ งาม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 นั่นคือกระจกใส นะครับ กระจก ใสกระจกเงาคริสตัลว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ผมสิพาพี่น้องเข้าไปในวิหารแก้วครับ พี่น้องครับนี่คือ เลี้ยวขวาเข้าไปในวิหารแก้วครับ พี่น้องมองเข้าไปครับ พี่น้องครับ มีพระพุทธรูปปางต่างๆ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปปนทองครับพี่น้องครับ หรือสีทองครับพี่น้องครับ วิหารแก้วปนทองก็มีเด้อครับ พี่น้องครับสิพาพี่น้องย่างเข้าไปเด้อครับ ใจเย็นๆเด้อครับ พี่น้องครับ เข้ามาแล้วเงียบสงบนะครับ พี่น้องน่ามาปฏิบัติธรรมเด้อครับ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดสายมูสายธรรมะ นะครับ พี่น้องครับ ควรมาอย่างยิ่งครับบ่ไกลเลยครับ พี่น้องครับ อยู่อำเภอวังน้ำเขียวนี่เองครับ พี่น้องครับ <laughs> นี่ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอีกจุดหนึ่งครับ พี่น้องครับ งามบ่ครับ พี่น้องครับ พระพุทธรูป นะครับ สีเงินครับพี่น้องครับเพิ่นใช้สีเงินทั้งหมดครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางไหนก็ตามเพิ่นใช้สีเงินครับพี่น้องครับ งามครับพี่น้องครับ มีทางเดินทางย่าง ให้พี่น้องได้ย่างได้เดินขณะอยู่ในวิหารแก้วครับพี่น้องครับ นี่ครับสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับนะครับ ผมก็บ่ได้โพสต์ใกล้ๆพระพุทธรูปปานใดครับ พี่น้องครับ อยากให้พี่น้องได้เข้ามาหม่องนี่ครับหม่องเบิ่งนี่ครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ หรือองค์ประธานครับพี่น้องครับ นี่ครับทางซ้ายมือนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยงามหลายครับพี่น้องครับ ผมละงึดละงออลังการนี่คือ ผู้มีจิตศรัทธามาร่วมสร้างมาร่วมกุศลนำครับสร้างกุศลนำกันหลายครับนี่คือ วัดท่าซุงถือว่าเป็นสาขาเก้าว่าซั่นเพิ่นว่าครับ แสดงว่า1 2 3 4 5 6 7 8นี่ ผมก็บ่จำบ่ได้หรอกครับ ว่าอยู่ไสแน่ครับ แต่รู้ว่าวัดท่าซุงจริงๆเนี่ยอยู่จังหวัดอุทัยธานีครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้เป็นสาขาเก้าครับพี่น้องครับ สาขาเก้าว่าซั่นผิดเพิ่นว่างามบ่ครับพี่น้องครับ บ่ไกลจากบ้านเฮาเนาะอยู่บ่ไกลจากอีสานเนาะครับ พี่น้องครับบ่ต้องไปฮอดอุทัยธานีเลยครับ พี่น้องครับ นี่ครับ งามหลายครับ สะออนสะออนครับพี่น้องครับ เข้ามาในนี่นะครับ อลังการตื่นตาตื่นใจครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็มาเด้อครับ พี่น้องครับ อยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับ ถือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ วัดท่าซุงนะครับ สาขา9ครับพี่น้องครับ โอ้ย พระพุทธรูปเพิ่นก็งาม มีปางต่างๆนะครับ บางหม่องก็มีรูปปั้นเกจิอาจารย์องค์ต่างๆ รูปต่างๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้นะครับ สอดสายสายตาครับพี่น้องครับ เป็นความอลังการที่เฮาชื่นชมที่เฮานะครับ ระยิบระยับวิบวับวิบวามโอ้ย ดีดีครับ ดีดีครับ นี่ครับ อยากให้มีหลายๆเนาะครับเนาะ <laughs> พาพี่น้องมาอีกห้องหนึ่งครับพี่น้องครับ มาอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้เป็นวิหารแก้วปนทองว่าซั่นเพิ่นว่าก็แปลว่ามีสีทองนำเห็นบ่ครับนี่ครับ มีสีทองนำนี่ครับ พี่น้องครับ พระพุทธรูปสีทองก็มีนะครับ ก็เลยสีเงินก็มีก็เลยเป็นพระพุทธวิหารแก้วปนทองว่าซั่นเพิ่นว่าครับ พี่น้องครับ แก้วกับสีเงินนะครับเนาะสีใสสีเงินนะครับ พี่น้องครับ อันนี้เป็นห้องหนึ่งครับ พี่น้องครับ สะอ่อนครับ พี่น้องครับอ้ายนอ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 ผู้ใดบ่ทันมาก็มาครับ พี่น้องครับ มาแล้วมาเห็นแล้วก็ครับ มีความสุขครับ จิตใจเราก็สงบนะครับ มีสมาธิขึ้นนะครับ พี่น้องครับ นี่คือวิหารแก้ว วัดท่าซุงสาขา9วังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ พี่น้องครับ ผมมาจากขอนแก่นกับประมาณ 270-80 โลครับพี่น้องครับ <laughs> ไกลอยู่เด้นะครับพี่น้อง <laughs> อยู่ในห้องนี้มีคาถาเงินล้านอยู่เด้ครับพี่น้องครับ ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำครับพี่น้องครับ <laughs> ผมก็มีทองอยู่เด้ครับพี่น้องครับ ผมก็ท่องอยู่บ่อยๆอยู่เด้ครับพี่น้องครับ <laughs>